Welcome back to the channel MotorAura. นี่คือ Toyota Fortuner Legender 2026 เวอร์ชันที่พรีเมียมและหรูหราที่สุดจาก Toyota เมื่อมองรถคันนี้ก็ชัดเจนทันทีว่า Toyota ไม่ได้ทำให้ Fortuner เป็นแค่ SUV สายลุยอีกต่อไป แต่ยกระดับความหรูหราและภาพลักษณ์บนท้องถนนขึ้นไปอีกขั้น Fortuner Legender 2026 ถูกสร้างขึ้นสำหรับคนที่ต้องการพลัง พร้อมกับความมีคลาสไปพร้อมกัน เริ่มกันที่ดีไซน์ก่อน Fortuner Legender 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่คมเข้มและดุดันกว่ารุ่นก่อน ด้านหน้ามีไฟหน้า LED ดีไซน์เรียว กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ และกันชนสไตล์สปอร์ตที่ให้ความรู้สึกของ SUV ระดับพรีเมียม ตัวรถมีช่วงกว้างและทรงที่แข็งแรง สร้างความโดดเด่นบนท้องถนน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ดูหรูและแตกต่างจาก Fortuner รุ่นปกติอย่างชัดเจน ด้านข้างดูเรียบหรูแต่แฝงพลัง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ทันสมัย และรายละเอียดที่ดูประณีตมากขึ้น ภายในห้องโดยสารคือจุดที่ Legender 2026 แสดงตัวตนที่แท้จริง ทันทีที่เข้าไปนั่งจะสัมผัสได้ถึงความหรูหรา วัสดุแบบ Soft Touch เบาะหนังพรีเมียม และการตกแต่งภายในแบบ Two Tone ให้ความรู้สึกเหมือน SUV ระดับสูง แผงคอนโซลออกแบบมาอย่างเรียบง่ายและทันสมัย พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลแสดงข้อมูลได้อย่างชัดเจนและดูมีสไตล์ เบาะนั่งแถวหน้าสบาย เหมาะสำหรับการเดินทางไกล ส่วนแถวที่ 2 และ 3 ก็มีพื้นที่ใช้งานที่ดีเช่นกัน ในด้านสมรรถนะ Fortuner Legender 2026 ไม่ทำให้ผิดหวัง มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลัง ให้การเร่งที่นุ่มนวลและแรงบิดที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะขับบนทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรด รถคันนี้ก็ให้ความมั่นใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลทำให้การขับขี่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น โตโยต้ายังปรับจูนช่วงล่างใหม่ ส่งผลให้คุณภาพการขับขี่สบายขึ้น โดยเฉพาะบนถนนขรุขระ ด้านความปลอดภัย Fortuner Legender 2026 ก็อยู่ในระดับสูง มาพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบ ABS ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถล และเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง ทำให้เป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยสำหรับครอบครัว ระยะห่างจากพื้นสูงและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่แบบออฟโรด ความทนทานและความน่าเชื่อถือของโตโยต้าเป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว จึงไม่ต้องกังวลมากนัก เรื่องการดูแลรักษาและราคาขายต่อ โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner Legender 2026 ไม่ใช่ SUV ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพรีเมียม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหรา พลัง และความน่าเชื่อถือในรถคันเดียว ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น ห้องโดยสารที่หรูหรา และสมรรถนะที่แข็งแกร่ง ทำให้รุ่นนี้กลายเป็น Fortuner เวอร์ชันที่หรูหราและมีระดับที่สุด หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ดูโดดเด่นบนท้องถนน และให้ความรู้สึกพรีเมียมจากทุกมุม Fortuner Legender 2026 ก็สมควรได้รับตำแหน่ง Fortuner ที่พรีเมียมที่สุดจาก Toyota อย่างแท้จริง